ผู้จัดการสมิทบุญดีเนี่ยก็ยิ้มอย่างเดียวครับยิ้มอย่างเดียวครับ
เสจุกแกไปเล่นมวยแกอัดฉีดอย่างเดียวนะฮะ โอ้แขนชัยนี่ถ้าผมจัดไปต่อยต้องขอบริษัทหรือเปล่าครับ 4-5 ปีก่อนไม่มีใครจัดแขนชัยผมเลยนะ
โอ้โหครับลูกสยาดูคู่นี้ครับผ่านหัวตัวเท่าครับ รูปร่างนี่ได้กันเลยครับ ได้กันเลยนะครับ ฟอร์มการชก ครั้งที่ผ่านมา รวมถึงหน้าเสือหน้าศาสตร์ครับแล้วก็น้ำเลี้ยงด้วยครับโอ้สุดยอดทั้งสองทีมมาเลยครับ
คู่นี้ 27,000 กับ 400 นะครับ แดงก็ มาดูว่าจะมอบความสุขให้กับสอหน่อยหรือเปล่าครับวันนี้ birthday ด้วยนะครับ
ครับวันนี้ก็มีพลเมืองดีให้ชาวบ้านที่มาดูมวยเก็บโทรศัพท์ได้ครับสมือถือบีโวครับบีโวไปรับที่ โรงพักหรือเปล่าหรือที่สวัสดิ์ทรายครับ รับที่ผู้หมวดเนาะ พี่หมวดเบิ้มถือไว้บีโวของใครครับโทรศัพท์มือถือครับ กรอบสีเขียวเขียว สีเงินสีเงินครับบีโวบีโว
ครับ
ของใครทำตก
ต้องกระซิบเลยนะครับคู่นี้ใครหลุดใครหลวมใครพลาดนี่ มีสิทธิ์หล่นนะครับเพราะว่าหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะอาจารย์มานิดนะพี่ลุงสุยาหนักหนักนะทั้งคู่นี้หนัก
ครับ ดูแลด้วยครับโทรศัพท์มักหายประจำเลยครับทุกงาน ไม่ง่ายครับเพชรช่องจอมวันนี้ถึงแม้ชกในบ้านนะครับไม่ถิ่นก็ตามครับมวยทีมัน เกษตรถาวรนะครับทีมันสวัสดิ์ทรายครับ จบยกแรกครับ
แล้ว
ต่อยกรุงเทพก็น้ำหนักเท่ากันครับต่อย118นะครับเวท118นะครับ ขอบคุณพี่บอลมหาชัยนะครับ ที่ให้เพชรช่องจอมมานะครับ ติดรายการกรุงเทพนะครับแต่ยกเลิกกรุงเทพมาช่วยงานนะครับ ขอบคุณพี่หน่อยนะครับ มอบเพชรพฤหัสมาให้นะครับ นี่ก็เกียรติเพชร เอามาช่วยเหมือนกันนะครับ
วันที่ 16 ก็มีมวย2ที่ครับมีที่บ้านธนงปราสาทธงปราสาทชมปรีส่วนที่ลำดวน 16 มีนา
พี่ยาทำไมเซียนมวยเขา ได้ตังค์กันทุกคนบอกทำไมเงียบจังเลยพี่
คม ครับ
คู่นี้ผมคิดว่าขึ้นมาจะชี้ไม้ชี้มือทำไมรู้สึกเหมือนจะเหนื่อยกันหรือเปล่าหรือยังไง
ท่านรองวิทยาพลศักดิ์
ก็คนที่ได้
ดูมีความสุขเนาะ
คนที่ได้เขาก็เงียบเลยฮะ
โดยเฉพาะนายกดอกรักวันนี้ยิ้มอย่างเดียวนะครับนายกยิ้ม
วันนี้ผมทำได้แล้วครับผมไม่เล่นมวยสักคู่เลยครับบาทเดียวผมก็ไม่เล่นนะครับ
ครับ
เพราะว่าลงไปเล่นทีไรหมดตูดทุกทีนะฮะ
นั่นแหละครับ รายการใหญ่แบบนี้นะครับผม
อ๋อมีอาชีพ น้ำเงินครับ
โอ้
อาชีพน้ำเงิน
เสียจุงอาชีพน้ำเงิน
อาชีพน้ำเงิน
3,000 บาทครับ
เอาละ
เพชรช่อง
งานนี้
ไอ้นนท์มีอาชีพ
จอมรับทราบ
3,000 เอาต่อยกันสนุกสนุกแล้วต่อยในบ้านอย่าประหยัดอาวุธนะ
3,000 บาทครับ เสียจุงอาชีพแล้ว
นานๆจะได้ต่อยออกในบ้านสักที
ครับ
ครับจบยกสองนะฮะ ยกสองนะ
ยามาแล้วครับยาของเสียจุงอาชีพน้ำเงินครับ 3,000 บาทครับเข็มนี้ 3,000 บาทครับ
สู้กันระหว่างแดงนี่ เพชรพฤหัสจากศึกเกียรติเพชรกับเมื่อได้จากมวยดีวิถีไทยนะ นี่ทางจิตเมืองนนท์นะ
ทีมงาน
ของคุณสมจิตแว่นแก้วนะ ครับในขณะเดียวกันที่ฝั่งแดงนี่ก็อยู่ในสายของคุณพีรพงศ์ธีระเดชพงศ์ ครับหรือป่าชุมเกียรติเพชรนะ
มวยเจ้าบ้านครับทางด้านน้ำเงิน มวยเจ้าบ้าน ที่มาจากด่านที่มาจากเกษตรถาวรครับ
ยกที่สองครับ
ศิษย์หลวงปู่เฮงครับ หัวแข้งขวาเจอซ้ายมาครับเพชรพฤหัส
โอ้โห
โต้ได้ซ้ายยาวๆ
สูงยาวกว่านิดหนึ่งครับแต่ด้านของเพชรพฤหัสนะได้เปรียบครับช่วงชกครับในขณะเดียวกันที่เพชรช่องจอมนี่ประเภทอย่างหนาตาลาช้างเลยครับ
ครับเมื่อกี้ก็สูงยาวเหมือนกันครับสินไทยเอวุฒเตี้ยกว่าครับแต่ก็ชนะไปครับดูคู่นี้
โอ้แต่น้องเก่งก็บอกไปเล่นมวยใหญ่เมียไม่ด่าก็หมดไปกับผู้กองเลยครับ
ตอกย้ำเหลือเกิน
นี่ยกสองเลยครับ 27,000 กับ 400ครับคู่นี้ครับ
บนเวทีครับยกสองในอาวุธที่ออกมาก็เริ่มแรงนะ เริ่มออกแรงให้เห็นแล้วอ้าว มาสิ อย่างนี้ก็ต้องใส่กันให้สนุกเลยครับท่านผู้ชมนะนี่ขยับเข้าไปครับ เพชรช่องจอมครับเตี้ยสั้นกว่านะ แต่ประเภทอาวุธเตะหนักต่อยแรงนะ เพชรช่องจอมบอลมหาชัยหรือเจ้าเพชรช่องจอมช่องจอมพลาซ่านะ
ครับ ก็ถือว่าเคยต่อยมวยรอบปุ๋ยนกปากห่างมาแล้วครับทางด้านของ ไอ้เจ้า เจริญศักดิ์ หรือว่าเพชรช่องจอมนะครับ ประเภทเจอกับพวกเพชรแสนแสบมาแล้วนะครับ เพชรแสนแสบสจโต้งปราจีนนะครับ
นี่ อาวุธที่ถนัดของเขาก็เตะเจาะยางแล้วก็ขว้างกระจกเลยทางด้านของเพชรช่องจอมนะ
ครับ
ชื่อเดิมก็เจริญศักดิ์ศิษย์สารวัตรศักดิ์นะ โอ้โห
โอ้
นี่ครับโดนถีบ
ยกระดอน ถีบกระดอนครับ
ถีบหงายท้องเลยครับถีบแบบนี้ครับ
ถีบส่งเลยครับโอ้ถีบแรงเหลือเกินครับ
ถีบกระดอนกระเด็นครับ เอา แดงเพชรพฤหัสน้ำเงินนี่เพชรช่องจอมครับหมดอันสองหมดอันสองครับ
จบยกครับ จบยกที่ 2นะครับ
วันนี้ทีมงานโปรโมเตอร์ผู้จัดมงดาวและก็ฟ้าทะลายโจรก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากครับวันนี้ถือว่า สอบผ่านเลยครับในการจัดครั้งนี้ มีผู้ชมแฟนมวยมา ร่วมชมกันนะฮะหลายพันคนเลยครับ
ครับ โดยเฉพาะรอบกลางวันนะครับสารวัตรทรายแจ้งบอกว่า48คู่ครับรอบ
60ครับ
นะสี่
68 คู่ครับ
โอ้68 คู่นะฮะ
เป็นรายการมวยที่มีมวยชกกันมากที่สุดน่าจะของจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ครับรายการนัดนี้ครับ ยกที่3ครับ มาตามต่อครับยกนี้16นะครับมีนาคมก็เพชรบุญชอบเจอเพชรศักดานะครับบัวแก้วเจอแสงศักดิ์โชคนทรัพย์เจอเพชรเพชรมรกตเจอแก่นเพชรนะครับแล้วก็มีตะวันแดงเจอสายเดี่ยวครับสลินเจอเจ้าโพด เอกวุฒิเจอชาญศักดิ์ครับ วันที่16มีนาคมที่หน้าเทวกาอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์บัตรเข้าชม100 บาทบุญชูพรหมบุตรประกบกรรมการเพชรพนมรุ้งตัดสิน16มีนาคมครับไปชมกันครับ
ผมยังดีใจเลยครับพี่หนูเสียเงิน 8,000 นะครับ ผมโคตรดีใจเลยครับพี่หนู
ดี เปลี่ยนจากด่ากรรมการก็สงสัยจะเป็นบรรดาคนประกบแล้วครับเซียนหนูนะฮะ
บอกผมประกบมวยเล่นง่ายทั้งพี่แดงดงรักทั้งพี่หนูนะครับไปด้วยกันทั้งคู่นะครับ ไม่เหลือเงินกลับบ้านสักบาท เอาเร่งออกอาวุธเลยยก3แล้วยก3แล้ว
จะเข้ายังไงครับเพชรช่องจอม สั่นกว่าครับเตี้ยต้องเดินครับเดินให้ถึงตัว โอ้ครับเดินไปก็โดนซ้ายครับซ้ายของเพชรพฤหัส ซ้ายหน้า ดักด้วยซ้ายหมัดหมัดขวาครับเพชรช่องจอม ใช้หมัด เป็นอาวุธลับนะครับแม่เอ้าแทงขวา
โล
ไป
ยังเหลือเสือพันกับ ยังเหลือเสือพันกับไพโรจน์น้อยนะครับ เพชรกับเพชรพนมทองอีกครับโอ้เหลือมวยดีๆอีกหลายคู่นะครับ เสือพันล้านออสการ์นะครับซุปเปอร์บัสกับดอนฮวนนะครับ ตี 2น่าจะประมาณตี 3ครับน่าจะประมาณตี 3มวยอีก4คู่นะครับยังไงก็อยู่ด้วยกันนะครับ
มาดูยก3นะครับ ต้องกระตุ้นหน่อยแล้วครับ แดงเพชรพฤหัส เพชรช่องจอมน้ำเงิน เอาให้มีเสียงเชียร์หน่อยเอาให้มีเสียงเชียร์หน่อยชกในบ้าน ทนายเออยู่ไหนครับทนายเอ ทีมงานของเสียเกียรติ โอ้ ขอโทษขอโทษขอโทษ
มันก็โดนกันบ้างครับแต่ก็พยายามยกให้สูงสูงหน่อยนะครับ ครับบางครั้งบางทีอาจจะไม่ได้ตั้งใจครับแต่จับอ้าว หนักๆมาเลยครับ ความถี่สปีดอาวุธให้เร็วขึ้นแรงขึ้นด้วยครับยก3แล้วครับ อ๋อครับหมดยกก่อนครับเดี๋ยวไว้ยกหน้าก่อนครับเดี๋ยวว่ากันใหม่ ช่วงนี้ก็ให้กำลังใจครับผู้ใหญ่ยงที่วัดบ้านรามนะฮะตำบลรามอำเภอเมืองยะสุรินทร์ครับชมฟรีมวยประมาณ30กว่าคู่ครับ กรรมการก็ทีมงาน ของอาจารย์สำราญโสดพิทักษ์สกุลผู้นี้ครับ ก็ไปดูไปชมกันครับ มวยดังมวยสั่งเพียบเลยครับย้อนยุคก็เก๋ไก่ กับเสือเทพย้อนยุคน่าดูทุกคู่ครับ
อาจารย์เก๋ไก่บอกว่ามีให้ลองทุกราคาครับ
ต่อไปยก4แล้วครับ
ยก ที่4ครับ เสียงเชียร์เบาไปนิดหนึ่งครับ คู่นี้ต้อง อัดแรงๆครับ 27,000 กับ 400ครับ เพชรพฤหัส ทางฝั่งแดงน้ำเงินนี่ก็เพชรช่องจอมนะครับ มาดูยก 4ครับ ต้องกัดฟันนะครับ โอ้ยดูครับลูกหนักลูกหนักครับนี่ครับเพชรพฤหัส จะฉลองวันเกิดให้ สาวดอยได้หรือเปล่าครับเพชรพฤหัสครับ โดนไป 2-0 เลยครับ ดูครับเพชรช่องจอมมัดมัดมัดเอ้าไม่ยอมครับ ยังเหนียวครับยังแข็งแรงครับ เอาเดิน ช่องจอมนี่น้ำเงินลูกหลานจากโพธิ์ทองด้วยนะครับทางน้ำเงิน เสียงเชียร์รออยู่แล้วครับ ทีมงานสารวัตรทรายครับ ทีมงานทนายเอครับ
ดูว่ากระตอนแรกของเพชรช่องจอมนี่ เดินใกล้ๆนะฮะ เข้ามาเอาหมัดไปฮะ เพชรพฤหัส กระตุก ครับไปหิ้วใต้ปีกครับทางด้านของเพชรช่องจอมนะ ขยับเข้าไปอีกครับ เพชรพฤหัส โอ้ยวาง ครับ แข้งไว้แบบนี้นะ โอ้ยเข่าขวากับสอยเอาโดนเอาสวนคืนเดินตีเข่าขวาครับเพชรพฤหัสเพชรจอมดันเข้าเชือกครับ ออกมาครับเพชรพฤหัสตี โอ้ครับคู่นี้ครับอาวุธทันกันนะท่านผู้ชมนะ
ยก 4ครับ 27,000 กับ 400ครับ
ต้องเร็วกว่านั้นนะครับ
จาก สุดใจโพธิสุวรรณนะครับ
ต้องเร็วกว่านั้นนะ ขยับเข้าไปนะ
นวมแตะนวมนวมแตะนวมเอาโยกหาจังหวะเพชรช่องจอมอ้าว
โอ้ ย
ช้าครับ
ช้ากว่าโดนครับ
โอ้ยซ้าย
ครับ
ออกเลยครับเพชรพฤหัสครับ
แน่นแน่นครับเพชรเมื่อสักครู่ต้องเอาคืนครับทางด้านของเพชรช่องจอมเอาเตะตัดไม่ลงนะ
แต่ว่าเสียงเชียร์แกให้กำลังใจตลอดครับทางด้านของเพชรช่องจอมครับ
โอ้ ต่อยในบ้านครับวันนี้นะ
ดูแกโชว์เก่าครับเพชรพฤหัส
ครับอย่าลืมว่ามีอัดฉีดจากสี่เจ๋งนะครับเพชรช่องจอมครับ
โอ้ โห
อัดฉีด 3,000 บาทครับ สี่เจ๋งรออัดฉีดอยู่ครับ
ลงไปอยู่ข้างล่างแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้กันใหม่ ขยับเข้าไปอีกครับทางด้านของเพชรช่องจอมนะ ครับต้องอาวุธต้องต่อเนื่องนะ นะครับหมัดสวนเอามาติดนะเอาเพียงที่ไม่โดนนะ
ยังมีเสียงเชียร์อยู่ครับ ยังให้กำลังใจอยู่อย่างต่อเนื่องเพชรช่องจอม
จบยก4ครับจบยกที่4
คู่ต่อไปมาแล้วนะครับทางด้านของ เสือพันธุ์นะครับ เสือพันธุ์พันหลักรัตนบุรีกับไพโรจน์น้อยสอประสบโชค
คุณเหยี่ยวดำครับสมัย 2-3 ปีก่อนนะฮะ ผมโทรหามวยค่ายพระดักนบุรีนะอยากจะได้มวยไปชกนะ ผู้จัดการสุริศครับมีมวยให้ผมสักตัวผมอยากได้เพชรน้ำคำ อยากได้เสือพันธุ์เหลือแคนชัยตัวเดียวครับ <laughs> ผมก็จัดแต่แคนชัยอยู่นั่นนะฮะ มีแคนชัยด้วย ตัวอื่นเขาไม่ให้นะฮะเขาไม่ให้นะต่อไปแคนชัยผมก็คงไม่ได้นะฮะ โอ้โห Two for you อ้าวช่างนุ่นเนี่ยจับไปลงที่ Two for you ครับต่อยเลยครับคู่แรกนะครับโอ้น่าจะต่อยคู่รองไปเลยฮะ
น่าจะเป็นหลังสงกรานต์นะครับ
โอ้ยงั้นผมจับมาต่อยใหม่กันดีกว่า
แคนชัยพันดักรัตนบุรีกับหลานยาโมววัฒนะนี่ผู้ช่วยโปรโมเตอร์ ในสายเพชรยินดีนะครับ
นนเดินออกก่อนนนเดินออกเร็วๆออกเร็วๆ มันไม่มีอะไรแล้วนนเดินเร็วๆเลยออกก่อนชิงออกก่อน
มาดูยกสุดท้ายครับ 27,400 ครับเพชรพฤหัส ทีมงานของซ้อหน่อยครับเอาน้ำเงินนี่เพชรช่องจอมทีมงานสารวัตรทรายครับ ยกสุดท้ายเอาแล้วครับ มวยไทยถ้าไม่ท้อ มักจะมีปาฏิหาริย์ครับ
มาดูว่าปาฏิหาริย์ได้มีจริงหรือเปล่านะฮะ ปาฏิหาริย์จะมีจริงก็ อยู่ที่การลงมือทำนะ ถ้าไม่ลงมือทำปาฏิหาริย์ก็คงจะไม่เกิดนะฮะ ขยับเข้าไปอีกเพชรจอมโอ้ยสับด้วยศอกเอาเตะ
เสียวนะเสียวนะมีเสียวมีเสียวเอา
ศอกสั้นๆเนี่ย โดนจุดโฟกัสในโอกาสล้มหงายท้องเลยเหมือนกับทางด้านของเพชรพหัสทำเป็นเล่นไม่ได้นะฮะ ดูชุดนี้นะ ครับอยู่ในช่วงของยกที่5ยกสุดท้ายนะ ครับวันนี้ก็ได้ชมมวยครับต่างศึกต่างสายก็ต้องไปชมกับมวยคู่นี้นะแดงก็ อยู่ในสายของศึกยอดเพชรน้ำเงินในจัดมวยดีวิถีไทยนะ ขยับโอ้โหครับมาต่อยเอาหมัดคืนหมัดเอาหมัดคืนนะครับ ดูในหิ้ว เหลี่ยมเอา บิด
อ้าวโอ้โหมีไหม
มีสุดท้ายนะ
มีไหมหมัดผีจับยัดมีไหมเพชรช่องจอม
ขอสักบาทเถอะนะเพชรช่องจอมบอก
แต่ว่าทางเพชรพหัสนี่แกนิ่งเหลือเกินครับ ดูแกชกละเอียดครับนี่ครับนี่ครับโอ้โห
อย่างนี้
ออกก่อน ใกล้ๆ เดินเดินเดิน นอนนอน นอนออกก่อนออกก่อน นอนเร็วๆ นอนอีกรอบหนึ่งอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง
เอาละครับหมดยกสุดท้ายแล้วครับ ดูคู่นี้เสร็จแล้วก็จะได้ดูเสือพันธุ์ไพโรจน์น้อยต่อเลยครับ มวยเอก ชูที่ทางด้านแดงครับ
โอ้
แดง
ตีไข่แตกครับสอนอ
เพชรประหัสสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์ เฉือนชนะเพชรช่องโจมบนมหาชัยครับ
ขอบคุณ